สวัสดีครับอยู่กับผมครับ Surachai ครับ วันนี้ผมเดินทางมาทำงานที่จังหวัดราชบุรีครับ มีงานที่จังหวัดราชบุรี 2-3 วันนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็จะแนะนำร้านอาหารเด็ดนะครับ ที่ผมมาทานแล้วถูกอกถูกใจกันไปเลยนะครับ ที่ตลาดสนามหญ้าครับสำหรับร้านแรกก็คือขาหมูนำโชค แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนำโชคครับ ร้านนี้เด็ดนะครับ ถ้าใครผ่านไปมาร้านนี้ผมแนะนำนะครับ ขาหมูต้องลองนะครับ รสชาติดี หมูนุ่มนะครับ จะแยกเป็นไม่มีมัน หรือจะเอามันเล็กน้อย สั่งได้เลยครับ อร่อยจริงครับร้านนี้ พอคุณเดินเข้ามาด้านใน คุณจะสังเกตว่าร้านนี้เนี่ยนะครับ จะมีคนมุงเยอะๆนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเหวงกี้นั่นเองครับ ร้านหมูตุ๋นเหวงกี้เนี่ยนะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับ แบบไม่ต้องปรุงกันเลยทีเดียวนะครับ มาแล้วจะต้องชิมนะครับ ผมการันตีความอร่อยร้านนี้จริงๆนะครับ อร่อย เพราะว่ามาทีใดคนก็จะมุงเต็มร้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาราชบุรีมีโอกาสลองมาชิมดูนะครับ ของอร่อยที่ราชบุรีร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เหวงกี้ครับ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มนะครับของทุกวันนะครับ ณ ตลาดแห่งนี้ ในส่วนของเอ็นตุ๋นจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ของต้นเดือนเท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะอยากชิมเอ็นตุ๋นเฉพาะเนี่ยนะรสชาติของเขาสุดๆจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยจะมีเอ็นตุ๋นให้ด้วยนะครับ ผมแนะนำไม่มีพลาดนะครับก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เหวงกี้ ร้านนี้คนที่ราชบุรีเขารู้จักกันดีในตลาดสนามหญ้าแห่งนี้นะครับ ร้านของเขาอร่อยก็ต้องชมกันว่าอร่อยจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อมีโอกาสได้ชิมขอบคุณครับ